We walk alone in the unknown. We live to win another victory. Our sacred scars show who we are. It's time to face it.
สวัสดีครับ จบ <laughs> อ่า วันนี้ วันนี้ วันนี้อยู่ ทำไมแหลกอะ
ใจ
วันนี้อยู่กับผม ชื่อเฮีย รายการชื่อเฮียนะ ทำไมพูดดังๆดิ
โค้ชเจเกมเมอร์
เออ
ไฟ
นะ
มึงเล่นเล่นเบียร์กูเอง
เออ วันนี้ก็อยู่กับเกม Slender Man อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกกำ กูลัน เดี๋ยว ไม่น่ากลัวเลย
มึงเดินเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เอง
ไม่รู้อะ
รู้เลย รู้
เสาไฟล้ม เสาไฟฟ้าล้ม
ตามทาง
ต้องเดินทำทาง ปัญหาคืออะไรรู้ไหม แหละ
ของกากอะไรต่างนะ
ก็คอมมึงกากอะ ไปไหนอะ เออ เงิมเงิม
ดูเถอะนะธรรมดาอะไรประมาณนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดินเรื่อยเข้าบ้านปั๊บเดี๋ยวรู้เลยหน้าต่างฝั่งประตูอะไรประมาณ
รู้ว่าอะไรวะ
รู้เลยมีคน
ฟัน เออ รถ
ไงมีคนอยู่ไหม
ฮะ
มีคนอยู่
ไม่ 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 มีอะไรหรือเปล่านี่
ไม่มี
หลอกกูปะ
ต้นเกมยังไม่เจอเลยอะ
อ๋อต้นเกมไม่เจอใช่ไหม เออ ไว้พวก เย่ เย่ ทำไมต่อยไม่ได้ เออ เมื่อกี้อะไรวะ เออ เออ มันไม่มีอะไรเลย
เดินเดินเนี่ย
ควายเกมกาก ออกมาเถอะ กูไม่กลัวหรอก
มันเป็นสเลนดี้อ่ะ
เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมันมืด
ไม่พูดเลย
ทำไมมันมืดอ่ะ เย้ ได้บ้านแบบนี้สักหลังกูจะตั้งใจเรียน
เย้
เออ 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 สัตว์ ลม ลมกูไม่สนน่ะ กูสนในท้องฟ้าสี มันมืดแล้ว มันมืดแล้ว ทำไมหน้าจอมันซาซา ไม่เล่นแม่งละ
<laughs> ไรมึงต้องเล่นต่อมึงอยากไปเชิญโลกไปเชิญรถบัสรถเก๋งรถเมล์รถจักรยานยนต์ไอ้เหี้ยมึง
จักรยานมอไซค์สัตว์
การเล่น เออนั่นแหละ
ได้ไม่กลัวพวกมึงหรอกมาเหอะ
มันจะเลยเตะที่ ไอ้เหี้ยเองมันจะเจอ
ฮะ
Slender Man ในบ้านก็เป็นได้
กูไม่เล่นละ
<laughs> ไม่เจอมึงอาจจะเดินอยู่นอกบ้าน
จ๋าจ้า
การเปิดประตูยากหน่อยเลย
ทำไมวะ
แนะนำให้ปิดประตูอย่างลองปิดดูก่อน
โอ้แม่งต้องเลื่อนเมาส์ด้วย อ่ะอ่ะ เอ๊ะ เออ
เอา เอ๊ะเป็น
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ้าว สัตว์ปัด
กดไลค์
เออ
ไม่เจอหรอก จ้า
แน่จริงมึงโผล่มาดิไม่กลัวมึงหรอก ควาย ควายกูไม่กลัวมึงหรอก ไม่กลัวหรอกออกมาดิสัตว์
มองออกหน้าต่าง
หายมองหน้าต่างเดี๋ยวกู จ่อหน้าต่างเลยนี่กูเปิดหน้าต่างด้วย
กลัวด้วย
ไม่กลัวด้วยออกมาเหอะ
เดี๋ยวได้เห็นไลค์นี่เดี๋ยวรู้เลย
เอ้ยเชี่ยอะไรนั่งอยู่
อืม
อ๋อ กูนึกว่าใครนั่งอยู่
ไลค์
เปียโนเปียโน ใครเล่นวะ กูจำได้กูแค่เออเออ this sound อุ้ย เอ้า
เป็นไรนะมึงนะกลับมาห้องเดิมเชี่ย แล้วหันหลังเลย
เฮ้ ควายไม่รู้เรื่องหรอก รีโมท the phone อ้าวรี นึกว่ารีโมท <laughs> โทรศัพท์
แต่อะไรไม่เจอด้วย
แล้วให้กูหาอะไรเนี่ย
ไลท์
flashlight
ไฟฉายนะเดินดูรอบๆ
เอ้ย
พวกมันอย่าเพิ่งไป
คุยตกใจหมดแค่แค่แค่โคมไฟ อือหือ กูไม่ไปอะ กูไม่ไปแล้วเหมือนกัน
อ่า หายหายก็
แล้วมันอยู่ไหนวะ flashlight เนี่ย มันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน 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 อยู่ไหน
ลงเข้า
อะไร อยู่นี่เปล่า ไม่อยู่ กำ เฮ้ย ห้องนี้ไม่ครับ เปิดไม่ได้ด้วย ห้องแห่งความลับชัวร์ป้าบ กำเบย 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 กำ สัตว์อยู่ไหนวะเนี่ย
เจเนเรติ้ง
เหี้ย ไม่เปิด
ก็นี่ไง เอฟเอฟ
มันอยู่ไหนวะ ไฟฉาย ออกมาให้ผมอ่อย ออกมาให้ผมที ไฟเฉย ไฟใครเดินไว้สัตว์
อย่าไปกลัวใช่
ใครเดิน ขโมยเหรอ อย่านะเว้ย กูขโมยอยู่นะ อย่าเพิ่งเข้ามา Flashlight lighter แบตเตอรี่ เคโรเซน เอ็กต้าเท
อยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า
ห้องไหนวะ
นี่ไงไฟ
อือหือ เจอแล้วแต่กูยังไม่เก็บ
กระดาษไม่มีหรอกในบ้าน
อือ โอ้ ไม่น่าไปกดเปิดเพลงเลย ปิด
เดิน เจอสิ่ง
ไหนต่าง เดี๋ยวไม่มีเลยหรอก กาก แน่จริงโผล่มา เห็นปะ ไม่มีอะไรหรอก เห็นปะครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่น่ากลัว
ไม่กลัวเลย โอ้ ทำมันได้ไงไม่น่ากลัวเลย อ่า กูก็ตกใจตั้งนาน ไม่เห็นน่ากลัวเลย จริงๆนะ
เดินวนอีกสักรอบเดินวนเดินวน
กูเดินวนให้ด้วย นี่เป็นไง ไม่มี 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 กูไม่เดินละ
อุ้ยอะไรเดินวนดิ
ขึ้นดีกว่า แอะ อืม <laughs> ทำไมแหลก ทำไมแหลก ไม่มีอะไรว้ายกากนี่เป็นไง ใครเดินใครเดิน
อืม
เสียงย่า
อืม อย่าไปกลัวนะแค่ Slender Man เนี่ยนะ เก็บคีย์กุญแจเนี่ย
ณจุดจุดนี้ไม่ให้กลัวกูกลัวมันก็ยังไงอยู่นะ ติดเหี้ยเนี่ย เปิดไปสิ เออ เปิดเออ
มีกุญแจ ธรรมดา
เป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะ
ธรรมดาไม่ไหว
ธรรมดาธรรมดาไม่เป็นไรเลย
เอออย่างนี้เลย เปิดไฟ
ไปไหนต่อ เฮีย อะไรวะ เมื่อกี้อะไร มันเป็นอะไร ไปไหนต่อ
ข้างบนนะถูกแล้วที่อยู่ทางนั่นแหละข้างหน้าที่ล็อก
เหรอ
เออ
ไม่เดินละ อย่าเดิน อ่ากูสู้ก็ได้ กูสู้ก็ได้ แล้วไม่มีเสียง เปิดดิอ่ะ เปิด บอกให้เปิดไง เปิด เปิดเปิดเปิดนั่นแหละ เน่เปิดเออไหนหน้าต่าง
ดังเลย ดังนี้
แล้วมาทำอะไรในห้องนี้ หน้าต่างเหรอว่าไงจ๊ะ
ไม่มีเลย
แล้วให้กูทำอะไรเนี่ยอ๋อเก็บเนี่ยเหรอ ดินสอเก็บดินสอแทงตาแม่งไอสัตว์ ใครร้อง ใครกรีด ใครกรีด เจอดาราเหรอ
ต้องออกไป ที่
ใครกรีดเจกูรู้นะ อย่าให้กูรู้นะ อย่าให้กูรู้นะ
เปิด เปิดจะเปิดตรง
แค่อยากให้รู้ไว้ อืม แต่ตอนนี้ปึ๊บปึ๊บ ตกใจต้นไม้ โย โย สวัสดีครับสวัสดีครับรู้สึกว่ากูแค่แบบเงียบๆอ่ะ อาจจะเป็นเพราะความกลัวแล้วก็ ไม่รู้จะพูดที่อะไร
เออน่าต่อไปไม่ได้แคสเงียบแน่นอนอ่ะ
นั่นนั่น
เออออกบ้านไปเถอะ
ไปไหนวะ
ไม่ออก
ทำไมต้องเข้าซอกอ่ะ
มันเป็นทางเดียว
ฮะ
มันเป็นทางเดียวที่ได้เดินถึงสู่บ้าน เพื่อไปเก็บกระดาษไป
อืมอย่าโผล่มานะจ๊ะเขากลัวแล้ว เหี้ย เงิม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  ตกใจหมดสัตว์เอ้ย ตัวหลักอะไรเป็นผู้หญิงเหรอวะ เดี๋ยวนึกว่าผู้ชายกำเบย
จะปล่อย เล่นอยู่คนเดียว
อย่าทิ้งกู อยู่กับกูก่อนเดี๋ยวกูไปด้วย
เล่นไม่ได้ นะ
เดี๋ยวมึงจะไปไหน
ไปร้านค้า
ฮะ
ไปร้านค้า
ไม่เปิด
ก็เหรอ
ไปเซเว่นกัน
ไม่ไปเล่นก่อน
กูพักไปก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยสัตว์
ไม่ เก็บไม่
อะไร Personal Personal Device อ่านไม่ออกเว้ย
อะไรอ่ะ อ๋อมีเรือแคมนูอยู่สามลำ
แคนนูแคมานูพ่อมึง
เออนั่นแหละ ทางนั้นผิดทางนี้ อะไร ไม่ใช่ทาง
โอ้โลกช่างมืดมิดแขนขาเริ่มเย็น กูไม่ไปแล้วทางสว่างอะ
เออนั่นแหละ ไม่ใช่แหละตรงเมื่อกี้แหละตรงนั้นแหละ
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
งงไงไม่เคยเล่น
อ๋อ
ไม่ไม่ถึงเลยนะ
แล้วใครเดินอ่ะ
ไม่รู้
เออกำแล้วกู คิดกูว่ากูคิดผิดคิดคิดผิดมากเลยที่แบบตกลงกับแฟนกูแล้วมันแค่นี้อย่าเดิน กูเดินเอง
กลัว
เหี้ย ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย ชี้อะไรวะเนี่ย
ทาง
อ๋อทางสว่าง ไปเราต้องตรงไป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 โดนลงเขา
โดดไหม
อืออือ อือหือ ตื่นตาตื่นใจเลยทีนี้
เก็บได้ไหม เก็บได้
เชื่อว่ากูเก็บไม่เกินสองแผ่นหรอก เอาละครับ มาลุ้นกันนะครับ เพราะคนชมคงมีแฟนกูคนเดียว
นะมึงลองเรียเรียเรียนเหตุการณ์ของเนี้ยใช่ไหม เรื่องการอะเหตุการณ์ที่หนึ่งเราทำอะไร
เหตุการณ์ที่หนึ่งกูเมื่อเช้ากูตื่นมา
ไม่ใช่เหี้ยอยู่ในเกม
อ่าวเหรอกำ อ่า เหตุการณ์ที่หนึ่งก็หา ไหน
กระดาษ
อ้ากระดาษแปะว่าไงล่ะหนึ่งต่อแปดและศาสตร์
การแรกเนี่ยเราขับรถเนี่ย
อืม
รถจอดเนี่ยที่มาเนี่ย
อืม
เราเข้าบ้านมาใช่ไหม
อืม
เราเจอเซนเราไม่เจอเซนได้ไหมอะ
อืม
เราเจอแจไขประตูเจอเด็กเสียเรา
กินแจ
แจ
อ๋อ
ทีนี้อะเราเข้ามาทีนี้อะ มันมีเหี้ยอะไร
ฮะ
ทำไมเราไม่ขับรถกลับบ้าน
เออว่ะ รถอาจจะน้ำมันหมด
เรามาหาแล้วมันเก็บน้ำเหี้ยกระดาษ
เออ แล้วมาหาทำเหี้ยกระดาษวะ ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน เหี้ย อ้า มาทำเหี้ยอะไรสัตว์อุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วเหี้ยนี่อะไรเนี่ยเรือเรือเรือพังเรือกระดาษกระดาษไหนกระดาษไหนกระดาษกูเจอแล้วโอ้ยละละ กูวิ่งแล้ว
เมื่อกี้คุณเห็นอะไรครับ
ฮะ
คุณเห็นอะไรครับ
โอ้ยเต็มตาเลยสัตว์
อีก
กระดาษ อีกแล้วแผ่นที่สามขวาอีกแน่จริงโผล่มา กูไม่กลัวมึงหรอก
ห้าแผ่นเท่านั้น
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรกูไปแล้วกูไปแล้วทางเลาะเลาะเลาะต้นไม้ติดอีกทางตันทางตันทางตัน แล้วก็เลย กูไปแล้วกูไปแล้ว
วิ่งดิวิ่งไปเฉยๆไม่จับไม่ได้
กูไปแล้ว กูไปแล้วกูขอโทษ
ต้องเสร็จ เร็วนะ ออกซ้าย ออกซ้าย
ออกซ้าย นั่นไงออกซ้ายทีอุ้ย
ออกซ้ายออกซ้ายไม่เกี่ยว
เมื่อกี้ไงออกซ้ายปุ๊บกูกูตื่นตาตื่นใจเลย
ควรจะเปลี่ยนชื่อรายการ
เออ
เป็นรายการคนอยากเห็นผีแทน
โอ้กูโคตรอยากเห็นเลย แม่งเอ้ย ไม่เล่นแล้วสัตว์ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่ต้องเอ้ย